ไปทางโรงพยาบาลหรอบ่ ใช่ไหม
โรงพยาบาลอยู่ไส โรงพยาบาลเพิ่นอยู่ท่า
ແລ່ນທ່ຽວເຮືອບໍ່ມື້ນີ້? ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີຍາມເຊົ້າໆເດີ້ພີ່ນ້ອງ. ກຳລັງຕຽມຂອງ ຂ້ອຍຊິເຈ້ຍຢູ່ ທັນໄດ້ເຈ້ຍ.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ. ບໍ່ ຫາເອົາສະປັດຂີ້ຝຸ່ນເນາະສາ.
ອັນນີ້ເນາະ ຊິໄປໄທແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ອັນເປັນຕາກ້ອງໃຫ້ນະ.
ເອີ ດອກກໍເສັນເພີ.
ຕົວນີ້ກະເປົາ
ສະບາຍດີປ້າລຸງ
ໄປບໍ່ອ້ນ?
ປານ ໄປຫາພໍ່ຈະໄປ.
ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ແຕ່ງໂຕງາມເນາະພີ່ນ້ອງ ແຕ່ງໂຕງາມ ມື້ນີ້ຊິໄປໄທ. ໃນຮອບ ປີໃໝ່ເຄີຍໄປໄທແຫຼະສອງສາມເທື່ອພີ່ນ້ອງ ຕັ້ງແຕ່ກ່ອນໂຄວິດ. ມື້ນີ້ໄດ້ກະເປົາງາມໆ ຈາກເອື້ອຍໂຊລິຍາເນາະພີ່ນ້ອງ ໄປໄທ.
ດີ ໄປ ດີ ໄປ
ໄປ
ດີ ໄປ
ດີ ໄປ. ນ້ອງນິວສະບາຍດີປ້າລຸງແລ້ວບໍ່ລະ?
ສະບາຍດີປ້າລຸງ.
ຕຽມໂຕໄປເນາະ. ໃສ່ນ້ອງນິວໄດ້ຫຍັງແດ່? ກະເປົາໃຜກະເປົາມັນ. ໂຕນີ້ກະເປົາ
ມາພີ້ດາ ມາພີ້.
ກະເປົາເຄື່ອງປີໃໝ່ເນາະພີ່ນ້ອງ.
ກຸກໄກ່ແມ່
ກຸກໄກ່ພີ້ ກຸກໄກ່ພີ້ ເບິ່ງກຸກໄກ່ພີ້.
ໄປໃສ
ເຈ້ຍເອົາ
ເຈ້ຍເອົາປີຈະສະບາຍ.
ເຈ້ຍເອົາໃນສະບາຍ ມີຫຍັງຄົນບໍ່ຮູ້ຢູ່.
ບໍ່ແມ່ນ ອັນນີ້ກະດາດທິດຊູ. ປານ ໄປກັນເດີປານ.
ເດີລະ.
ບາຍບາຍແດ່ ບາຍບາຍແດ່.
ບາຍບາຍແດ່ ບາຍບາຍ. ໄປກັນເດີສາຍປານເດີ ບາຍບາຍເດີ.
ໄປ
ໄປເນາະພີ່ນ້ອງ. ໃຫ້ນ້ອງອັນຂັນສົ່ງເບິ່ງຈ້ະ.
ເອີ ໄປ
ໄປກັນເດີແມ່.
ໄປເດີແມ່ ສັ່ງແມ່ຈ້ະລະ.
ໂຊກດີ
ບັດມາຈະຊື້ຂອງຝາກມາໃຫ້.
ຊິເອົາຫຍັງມາທີ່
ບາຍບາຍ ເອີ້ນ ບາຍບາຍ.
ບາຍບາຍ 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 ຈິງໆ ລະ
ບາຍບາຍ ບາຍບາຍແດ່.
ບາຍບາຍ. ໃນນີ້ມີຖົງໜໍ່ໄມ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ມີໜໍ່ໄມ້ກັບເສັ້ນເຝີເນາະ ທີ່ຊິເອົາໄປຝາກພີ່ສາວເນາະ. ມື້ນີ້ກໍຄືໄປ ກໍຄືຊິໄປຫາພີ່ສາວເນາະພີ່ນ້ອງ ພີ່ສາວທີ່ປີໃໝ່ ພີ່ສາວທີ່ທຳງານຢູ່ປະເທດໄທຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ.
ໄປ
ນັ່ງລົດທົວໄປເນາະ ໄປ
ໄປ ອ້ນຈະໄປນຳ.
ມັນເມືອ ມັນເມືອ ນີ້ມາເບິ່ງຊິ ມາເບິ່ງກຸກໄກ່
ອ້ນໄຫ້ຢາກໄປນຳ.
ເອົາ ອ້ນໄຫ້ນຳ.
ໂອ້ຍ ບາຍບາຍ ບາຍບາຍ
ບາຍບາຍ.
ທາງອີເມຈ້ະ
ບາຍບາຍ
ບາຍ
ບາຍບາຍແດ່ອ້ນ.
ບອກເອົາດີໆ ເອົາ ບາຍບາຍ.
ເອີ
ອ້ນໄຫ້ນຳ.
ອ້ນໄຫ້ນຳ.
ໄປ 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 ໄປ.
ເຕີດໄຫ້ນຳມາເຕີດ.
ເຕີດກັນໄຫ້ນຳບໍ່ວະ?
ບາຍ
ໄປນະ.
ບາຍ ໄປປາເຕີດເດີ.
ໄປປາແລ້ວ ຫອມນ້ອງນະ
ຫອມນ້ອງນະ.
ບໍ່ຫາ ບໍ່ຫາ.
ไป
ไป
ไป ตั้งประแมงในตี้
ไปแล้ว ไปแล้ว
ไป บ่มีหยังนะ ซอสีนะ เอาซอสีไป ซอสี เอาสีผักมา
เลือกกระเป๋าเท่ๆ ไปกันเด้อบ่าวเฒ่า
โชคดี
ไปกันเด้อ ไปกันเด้อ
เอาขนมมาฝากหน่อยเด้อ
บ่เข้าในตี้ เออ
โชคดีเด้อ ลำด้วย ลำด้วย
ไปละเกตเด้อ ไปละเกต ว่าที่มีบ่
ต้องทางกับเสียงเนาะ
ทางเปลือกไอ้ดิ
ฝนตกเด้อ
ฝนสิตกครับ บ่จังเนาะ
โอ้ย ครับแน่นอน
ครับ บ่เอือจัง
โอ้ย ว่าก็ อยู่ฝนอยู่ว่าไปเด่นได้หมอกนะ
อ้าย พี่น้อง น้ำเซหลายอันนี้ ก่อนสิไป ถ่ายบรรยากาศ
มันคือหมุนน่ะ
น้ำหลาย
น้ำยังทำไมมันคือหมุนนะ
น้ำเซมันขึ้นเนาะพี่น้อง
เออ
แล้วก็ตอนนี้มายืนถ่ารถพี่น้อง น้องอันมาส่ง น้องอันข้ามเฮือมาส่ง
สวัสดีพี่น้อง
อันนี้ตอนที่มีหารถเที่ยวออกได้พี่น้อง เฮาโทรนำเนาะ
โทรนำเขาเจ้ามา
โทรนำรถเที่ยวมาเนาะพี่น้อง เกือบบ่ได้ไปพี่น้อง เกือบบ่ได้ไป เกือบบ่ได้ไปไทย ตื่นเต้นแฮงๆ เมื่อคืนนี่นอนบ่ค่อยหลับ แบบหลับๆ ตื่นๆ หั้นนะ แบบว่าบัดแต่สิออกเดินทางเป็นจั่งซี้โลดพี่น้อง แบบว่านอนบ่ค่อยหลับเต็มที่หั้นนะ
ลุกคู่เมื่อแล้ว คู่เมื่อแต่เลิก ของเสาร์เจอลุกมาแต่เลิก
ข้อยยังฮู้เมื่อแต่ตี 5 พุ้น แบบว่ามันนอนบ่หลับ มันแบบหลับๆ ตื่นๆ มันตื่นเต้นหั้นแหละพี่น้อง
มีแต่ฝันนะคะ
แบบฝันแล้วก็ตื่น ฝันแล้วก็ตื่นหั้นนะ ตื่นเต้นสิได้ไปไทยเนาะ เดี๋ยวถ้ารถเที่ยวเขาจะมาเอาก่อนพี่น้อง เออ รถเที่ยวมาแล้วพี่น้อง รถเที่ยวมาแล้ว รถเที่ยวมาแล้ว เด้ พาสปอร์ตใส่ เอื้อจ้อย พาสปอร์ตจ้ะ ตัวนี้เป็นพาสปอร์ตเดินทางของปีใหม่เนาะพี่น้อง
แต่ว่าของน้องนี่จะไปแวะเอา
เออ ของน้องนิวหายังอยู่เซอยู่เนาะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิไปแวะเอาอยู่เซ แต่งโตก็แต่งโตงาม พายกระเป๋าอย่างสวย กระเป๋าปีใหม่นางงาม นี่รถเที่ยวกำลังมาเนาะพี่น้อง
เตรียมมาแล้ว จะได้กินมาแล้ว
เนียว ดีใจบ่
ดีใจบ่ลูก
ใส่อีแม่เล่าเงินอีหยังให้บางเช้านี่
ให้เบิ่งเบิ่ง
ให้ FC เบิ่งเบิ่ง
อีแม่หาเงิน หาเงินให้นี่องค์สาว
เงินเดือนหรือเงินแบงก์
เงินเหรียญ เป็นเท่าไรเป็นร้อยผู้จักถึงบ่จักร้อย
ย่านถึงบ่จัก
บ่ถึง50 บาทนี่ถึงบ่
ประมาณ
ได้เดือน 10 ก็มี
เหรียญ 10 บาทก็มี
เหรียญ 10 กับ 30 อย่าง
ซื้อขนมหลายๆ ได้นิวเหรียญค่ะ
สิว่าซื้อได้เนาะ เยียบ่แม่นได้นี่
ซื้อหลายกว่าบ้านเฮาเป็นเท่าไรแล้วค่ะ
ซื้อได้ซ้ำสิซื้อได้หาเห็นว่าเหรียญส่ำนั้น
อันนี้พี่น้องรถเที่ยวเขาจะมาไหนเนาะ เกือบบ่ทันรถเที่ยวพี่น้อง เกือบบ่ได้ไป เกือบได้ออกไปต่อรถอยู่นอก
คันมีอันนั้นบ่มา อันเมีย อันเมียพ่อวีบ่มา อันเฮาก็บ่จักสิโทรเนาะ
เออ มึงอย่ายืมโทรศัพท์แล้วโทรเนาะ เรามีเบอร์
เราหาให้ด้วย เราบอก เราก็ว่า เออ หาเบอร์ให้
นี่พี่น้องรถเที่ยวมาแล้ว ให้เขาเจ้าอวยรถก่อน
มีจักคน คนเดียวนะฮะ
คนเดียว มีคนเดียว ไล่กินรถยังเหม็นแต่พี่น้องเมารถ โอ้ย ภูมิใจเลย ต้องใส่แมส
เออ แม่ใส่ให้
ไป
ไปอัน
บ๊ายบาย น้องอันมาส่งขึ้นรถพี่น้อง
ไปกับไปฟ้าเลยพี่น้อง มีแต่น้องอันได้สิ
มีแต่อันอยู่
โอ้ย
เป็นรถเที่ยวไปพี่น้อง
เศร้าใส่นะว่าเฟซเบอร์ได้
แนวเมารถอยู่บ่ มันเมารถอยู่ไงได้
จักแล้ว จักหน่อยหนึ่งก็บ่เมา
ข้อยนี่เมาแหละเดี๋ยวนี้เนี่ย
คือกัน
ข้อยเมาแล้วเลย
คือมิน มินว่ายังก็ดี เลิกแล้ว
เมารถเนาะพี่น้อง
มี ไปกรุงเทพฯ
มาจากไปกรุงเทพฯต้องกินยา ว่าสิไปซื้อยาหม่องแล้วก็ยา อันนี้ ยาแก้เมารถอยู่เดี๋ยวนี้เนาะ มีผู้ร่วมเดินทางหนึ่งคนเนาะ เอื้อยเราไปปากเซเนาะพี่น้อง นี่มีคนในรถเที่ยวสี่ห้าคน รถคนบ่ค่อยมีเนาะ ผู้โดยสารบ่ค่อยหลายพี่น้อง เขาจะบ่ค่อยมีรถโดยสารปานใด เริ่มสิเมารถแล้วพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ฮอดคิวรถปากเซ โอ้ วินหัวเด้พี่น้อง สิอ้วก เมารถ เมารถแฮงๆ เดี๋ยวนี้พี่น้อง ฮอดแล้ว เดี๋ยวเฮาสิได้ต่อรถตู้เนาะพี่น้อง นั่งรถตู้ไปต่อเขตเนาะ ต่อเขตไปด่านนั่นแหละพี่น้อง ด่านช่องเม็กหั่นแหละ นั่งรถตู้ไป
ໄປຊື້ເອົາຫຍັງ ເອົາຜັກບໍ່?
ດຽວໄປຕະຫຼາດພີ່ນ້ອງ ດຽວໄປຊື້
ບໍ່ນະ
ຊື້ຂອງອະ. ຮອດໄທອີ່ຫຍັງ ຢູ່ປາກເຊນ້ອງ ຈະວ່າຢູ່ກຸງເທບບໍ່ນີ້? ອາຈານຖ່າຍຄລິບໃຫ້ແດ່ເບິ່ງ. ບໍ່ ຂະຍ້ອນຫາຮອດປາກເຊພີ່ນ້ອງ ຄັນໄດ້ຮອດໃສ?
ໄປຊື້ຢາແກ້ຫຍັງໄວໆໂລດ ໄປ ໄປຊື້ແລ້ວກໍກິນ.
ຫົວແຮງ ແລ້ວກໍຊິອ້ວກ.
ໄປຍັງ?
ຂະຍ້ອນຫາຮອດໃສ ໄປນິວ ດຽວໄປຕະຫຼາດພີ່ນ້ອງ ໄປຫາຊື້ຂອງທີ່ເຮົາຊິເອົາໄປກຸງເທບເນາະ. ຂຶ້ນທາງໃດເອື້ອຍຈ້ະ?
ນີ້ເດ້ ນີ້ເດ້ ຂຶ້ນນີ້. ອັນນີ້ທາງຂຶ້ນໄປຕະຫຼາດເນາະ ຄິວລົດມັນຊິຢູ່ລຸ່ມ.
ນີ້ແມ່ນຕະຫຼາດປາກເຊເນາະພີ່ນ້ອງ ດຽວໄປຫາເລາະຊື້ເຄື່ອງກ່ອນ. ແວະຊື້ຫອຍເນາະພີ່ນ້ອງ ຊື້ຫອຍຫອມໄປຝາກພີ່ສາວເນາະ ຢູ່ປະເທດໄທເນາະພີ່ນ້ອງ.
ໃບແສນ
ໂລລະ 45,000 ເນາະ 45,000 ປະມານ 100 ກວ່າບາດ. ຕະຫຼາດເນາະພີ່ນ້ອງ ຕະຫຼາດຍາມເຊົ້າຄົນຫຼາຍຫຼາຍ. ໄປນິວ. ແລ້ວກະຕອນນີ້ກະຊື້ຂອງລຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງ ປີໃໝ່ກະຊື້ຫອຍກັບຜັກເນາະ ເມືອຝາກພີ່ສາວຢູ່ໄທ ແລ້ວກະຊື້ຢາລົມ ຢາໝ່ອງເນາະພີ່ນ້ອງ ແລ້ວກະຢາຫ້າມຮາກ ເອີຍ ຢາແກ້ເມົາລົດ ແລ້ວກະຊິໄດ້ເດີນທາງຂຶ້ນລົດຕູ້ໄປດ່ານຊ່ອງເມັກເນາະພີ່ນ້ອງ.
วินหัวเป็นวินเนาะ ไปเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้อง ของสิเตรียมไปไทย บ๊ายบายนี่ล่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายพี่น้อง